สวัสดีครับ เปิดคลิปมาด้วยภาพภายในห้องรอตรวจของผมนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องความใส่ใจ นี่ผมใช้หัวข้อว่าเรื่องความใส่ใจคืออะไร ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ เพื่อนๆจำห้องตรวจห้องผมห้องนี้ได้ เดี๋ยวขอ เปิดประตูหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเสียง มันจะกล้องถ้าผม ปิดประตู พูดถึงเรื่องความใส่ใจ ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ เมื่อวานเนี้ยไม่ใช่เมื่อวานเนี่ยวันก่อนเนี่ย ผมมี คนไข้มาที่คลินิกนี้ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้อยู่ในเรื่องจำนวนนะครับ แล้วก็มี แม่มากับลูกสาว ลูกสาวเนี่ยจะเป็นเด็กประมาณสัก 3-4 ขวบ เขาให้ ลูกเนี่ยนอนบนเก้าอี้2ตัวเนี้ยแล้วตัวแม่เนี่ยนั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้วก็ห่มผ้าให้ลูก คือข้างในผมเนี่ยผมก็จะเปิดแอร์เป็นปกติของผมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ตัวลูกเนี่ยน่าจะมีไข้นั่นแหละ แม่ก็เลยให้ลูกนอน แล้วผมมานึกย้อนกลับไป ในช่วงหนึ่งที่ผมเอาตัว โซฟาตัวนี้สีขาวตัวนี้ออกไปนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า เวลาผมเอาโซฟามาใส่ในห้องนี้เด็กจะชอบมากระโดดโลดเต้น แล้วก็จะเอาเท้าเนี่ยมา เหยียบเอามายัน ตรงผนังพวกนี้ทำให้มันเกิดรอยที่เป็นรอยเท้าเด็กรอยมือรอยเปื้อนอะไรพวกนี้แหละ แล้วก็โซฟาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องชำรุดนี่ก็จะมีชำรุด ผมก็เลยเอาตัวโซฟานี้ออกไป แล้วก็ให้เหลือแค่เฉพาะ ที่เป็นเก้าอี้รอตรวจตัวนี้ แล้วพอผมมาเจอเหตุการณ์เมื่อวานที่แม่ให้เด็กให้นอน ให้เด็กนอนตรงเก้าอี้2ตัวนี้ผมทำให้ผมรู้สึกว่าเรา ขาดความใส่ใจ กับผู้รับบริการหรือว่ากับคนไข้ น้อยไปหรือเปล่าและให้ความสำคัญน้อยไปหรือเปล่าเขาต้องมา นั่งรอเรานานก็นานแล้วยังต้องมาลำบากในการนั่งที่เป็นเก้าอี้แบบนี้ซึ่งมันไม่สบายตัวมากๆซึ่งแทนที่เขาจะให้ลูกมานอนอยู่บนโซฟาใช่ไหมครับตั้งแต่ระยะเวลาที่เราตรวจจนถึงคิวตัวเองที่ต้องเข้าไปตรวจเนี่ย เขาก็จะได้มีที่พักคอยที่ให้ลูกให้เขาได้สบายตัวบ้างนะฮะไม่ใช่แบบ ต้องมานั่งหลับอยู่บนเก้าอี้แบบนี้เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่า เอาล่ะก็คงต้องเอามันกลับมาแล้วแหละถึงพื้นที่ มันจะคับแคบไปหน่อยแต่ก็ มันก็ น่าจะตอบโจทย์ตรงเรื่องของความใส่ใจที่เรามีให้กับคนไข้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีเก้าอี้ตัวโน้นสี เดี๋ยวผมพาไปดูเก้าอี้ตัวนี้ครับ ดูไกลอาจจะมองดูยากหน่อย ก็คือเก้าอี้ตัวนี้ เดี๋ยวผมยกมานะครับ เก้าอี้ตัวนี้ผมเอามา ให้เด็กนั่งเล่นนี่นะครับผมมี2ตัว เอามาให้เด็กนั่งก็พอได้โยกเล่นหน่อย ก็เอาใจ คนไข้เด็กๆหรือว่าญาติของคนไข้ที่มารับบริการนะครับ พูดถึง <coughs> ขออภัยครับเมื่อกี้ จะมีไอไปหน่อยก็มีไม้ค้ำยันสำหรับผู้สูงอายุ ตัวนี้ครับตัวนี้เราก็เอาไว้สำหรับคนที่จะเดินเข้าไปข้างในแล้ว มัน เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุตัวนี้เราก็จะควรมีไว้อันนี้ผมก็มีไว้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมยังขาดไป ก็คือตัว รถเข็นนี่คือรถเข็นอะผมมีคอมเพลนจากญาติ ของผู้สูงอายุคนนึงนะครับบอกว่า <coughs> คุณหมอนะได้จะมีรถเข็นมาไว้บริการด้วยเพราะว่า แม่เขาเนี่ยเวลา <coughs> เดินลงจากรถมาเนี่ยมัน <coughs> ค่อนข้างลำบาก ทำให้มันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุหกล้มดังนั้นผมก็ควรจะมีรถเข็น มาไว้ สำหรับ ผู้สูงอายุด้วยนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมจะต้อง จัดหา ต่อไปนะครับช่วงนี้อุตส่าห์แบบอัดคลิปห่างนะฮะไม่ได้อัดคลิปแบบต่อเนื่องแต่ปัญหาเรื่องการไอนี่ยังไม่ดีขึ้นยังมีปัญหาเรื่องไออยู่ต้องขออภัยทุกท่านนะครับอาจจะมีตัดคลิปบ้างเพื่อจะต่อคลิปนะฮะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องรถเข็นแล้วนะฮะอันนี้ผมจะต้องจัดหามามีไว้อย่างน้อยตัวนึงแหละมาจอดไว้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้บริการกับผู้สูงอายุที่เขาเดินได้ไม่สะดวกนะฮะบางคนต้องอุ้มลงมาจากรถกระบะลงมาจากรถเข็นเหล่านี้ก็เป็นปัญหาและอุปสรรคในการเข้ารับบริการอันนี้ผมจะต้องจัดหาอย่างหนึ่งถือว่าเป็นโจทย์ที่ผมจะต้องแก้ไปนะครับ แล้ว ใน ส่วนต่อมานะครับนี่ผมพูดเรื่องความใส่ใจอยู่ คือเรื่องความสะอาด <coughs> เพื่อนเชื่อไหมครับแต่ก่อนเนี่ย ผมใช้ ไม้ถูพื้นที่เป็นแบบเท้าเหยียบแบบเท้าเหยียบแล้วก็มันก็จะปั่นถังแห้งเพื่อที่จะเอามาถูพื้นแต่ทุกวันนี้ ผมใช้ ผ้าชุบน้ำ ชุบน้ำที่เป็นน้ำสะอาดนะฮะ มาเช็ดทำความสะอาดตามพื้นเหล่านี้นะครับพื้นที่เป็นพื้นคลินิกทั้งหมดเลยทุกซอกทุกมุม นะฮะไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนที่เรามองว่ามันอาจจะมีฝุ่น มีเศษผงเศษดินต่างๆเนี่ยผมก็จะเอา ผ้าชุบน้ำมาเช็ดด้วยมือของผมเองครับนี่คือผมพยายามที่จะ ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพราะว่าถ้าเราใช้ไม้ม็อบหรือว่าไม้ถูพื้นเนี่ยมันทำให้เรามองข้าม จุดต่างๆที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่อไปในอนาคตของเราไม่ว่าจะเป็นรอยแตกรอยรั่ว รอยซึมหรือว่าการดีดของกระเบื้องยางเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นเพราะว่าเรามองข้ามใช่ไหมครับแต่ก็พื้นที่ภายในคลินิกของผมเนี่ยมันก็ ไม่ได้กว้างมาก การถูการเช็ดด้วยมือเนี่ยมันก็สามารถทำได้อยู่แล้วคืออาจจะเสียเวลาหน่อยเวลาเราทำเรื่องเหล่านี้แต่ว่าถ้าเรื่องความใส่ใจเนี่ย มันทำให้ กลายเป็นนิสัยของเราได้ว่าเราเป็นคนที่ ใส่ใจและรักในความสะอาดนะครับ โอเค คลิปนี้ ก็มาเล่ามาบ่นให้ฟังแล้วกันนะครับว่า ผมทำอะไรไปบ้าง แต่ละวันเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมครับเวลาผมไม่มีคนไข้แล้วเวลาจะปิดคลินิกเนี่ย คือเฉลี่ยวันวันหนึ่งถ้าผมเปิดคลินิกเนี่ย คนสุดท้ายยอดคนสุดท้ายที่จะมาก็จะประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง ไปจนถึง สามทุ่ม แล้วพอ จาก สามทุ่มเนี่ยผมก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงในการเช็คความเรียบร้อยเรื่องความสะอาด ถูพื้นไปล้างห้องน้ำนะฮะแล้วก็ เช็ดถูตามซอกตามหลืบตามมุมต่างๆด้วยตัวของผมเองเพราะว่าผมไม่ได้จ้างใครนะฮะคลินิกเราได้ดูแล เราได้ รับผิดชอบเราได้เต็มที่กับมันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นความใส่ใจที่ผู้ประกอบการทุกคนทุกท่านที่กำลังจะเปิดคลินิกหรือว่าเปิดอยู่แล้วเนี่ยควรให้ความสำคัญเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราให้ความสำคัญกับ สิ่งที่เป็นของเราเรารู้สึกรักรู้สึกหวงแหน เราก็ต้องดูแลคนไข้ได้ดีเช่นเดียวกับสิ่งที่เราทำอยู่ในทุกวันนี้นะครับผมเชื่อแบบนั้นในตัวผมนะครับโอเค นะฮะอย่างอื่นเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไป อาการเริ่มดีแล้วก็คง <coughs> จะมีเวลามาพูดมาคุยกับเพื่อนๆได้อีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อาจจะมีคลิปออกมาให้ดูกันบ่อยๆนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็ หวังว่าสิ่งที่แชร์ไปก็ สิ่งไหนที่เพื่อนๆคิดว่ามองว่ามันโอเคก็หยิบไปใช้นำไปใช้ได้นะครับสิ่งไหนที่ไม่โอเคเพื่อนก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับพื้นที่ของตัวเองแล้วกันนะครับแต่สำคัญนะครับที่ผมเล่ามาในคลิปนี้ก็คือเรื่องความใส่ใจเพื่อนๆอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าการที่เราให้ความสำคัญในทุกเรื่องมันจะทำให้เรา <coughs> ติดเป็นนิสัยในการรักความสะอาดในการที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วการทำคลินิกของเราก็จะไปได้สวยนะครับโอเคคลิปนี้สวัสดีครับ